พูดแล้ว อ้าวฉันไม่ได้กระเป๋ามาเหรอเอากระเป๋ามาให้หน่อยสิ จะอะไรก็ไม่อะไร
ไม่พูดเลย
เออพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ไม่น่าล่ะ นึกว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหนได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ละที่เหมือนกันนะ
จนท ทาปากก่อนนะปากแดงแล้วไปแว้นแล้วเมื่อกี้ไปแวดมาแล้วก็หมดแล้ว
ไม่เข้าไปทำข้างใน
เข้าไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ช่างหัวมัน
ผมปากก็
มีมันก็ไม่มีกู กล้องมันติดอีก
เป็นผู้ชอบ
แว้นโหนกำลังมัน ไปสืบราชการก่อนไปพี่ยุ ยังไม่มีอะไรหรอก ไปแล้วดูด้วยนะ
ไหน
มีกล้องไม่ต้องนะ
อืม เป็นเจ้าหน้าที่อะ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้
ก็ถามเลย
มีกล้องถ่าย
ไม่ถามเลยว่ามีการตั้งกล้องไหมอะไรไหมถ้าโอเคเราก็ค่อยให้ปากคำไปเราไม่ใช่ว่าไม่ให้ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ความร่วมมือ
เจ้าหน้าที่มันนี่
ใช่เจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์ทำอยู่แล้ว ให้ปากคำกับตำรวจเขาก็ทำเหมือนกันเขาต้องบันทึกเหมือนกัน ไอ้จอร์จ เธอเป็นผู้ช่วยเหรอ มาทำหน้าที่ผู้ช่วยเหรอ
มานี่ดิ
มานี่ เออทำไมได้ยินวะพูดเบาๆไม่ได้ยิน มาทำหน้าที่ผู้ช่วยเหรอ มาทำหน้าที่ผู้ช่วยเหรอ
เออ
เหรอ
ลงมาสิ
เขาไม่ให้ถ่าย
นึกว่าเป็นชาวบ้าน
มีปืนไหม สักกระบอกไหมมีปืนไหม
นะ ไม่มีกระสุน
สักกระบอกไหม
ไม่มีกระสุน
ปืนมาเอาปืนมา
เราผู้ใหญ่บ้านเรียกพร้อมค่อยไป
เอาลงมา
พร้อมยังไง
หา
เขากำลังอัน โจมตีอยู่ในเขาไม่เข้าไปอัน เอ็ดไปเลยข้างในอะนะเขาได้เยอะเขาถ่ายเลย
ไม่ถ่ายถ่ายก็ไม่ลงเว้ยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาเรียกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเรียกนัดไว้แล้ว เออ ชอบถ่ายนะ พี่วิพดาพี่โอสวัสดีค่ะพี่โอหายไปไหนทั้งวันเมื่อเช้าหนูไลฟ์ตั้ง นานเนี่ยไม่เห็นพี่เลยพี่วรรณบีสวัสดีค่ะ พ่อป๋าดูผลกำลังสนุก
อุ่นเครื่องตั้งแต่6 โมง ตื่นมาไว้ขึ้นไลฟ์แต่เช้า
อยู่นำหมู่นี่ล่ะ อยู่นำป่านำดงนี่ล่ะค่ะ พี่แก้วมารุณสวัสดีค่ะ พี่ไพรัตน์สวัสดีค่ะ ผู้ดีๆ มีแต่ผู้เงินเดือนหลายๆ มีแต่คนหน้าที่การงานสูงๆค่ะ ข่อยไปไสเพิ่นก็ไปนำเบิด
<laughs>
บ่แม่น <laughs> อีหยังพี่ไพรัตน์ ติดป้ายผู้ใด พี่วาสนา
โน้มตัวมาดู อ้าว เหรอ
<laughs> ป้ายอีหยังนี่แหม
ได้ยินว่าป้ายบ้านเราก็ชะเง้อไป
โอ้ย ชื่ออีหยังพ่นๆ ข่อยตื่นเด้อเดี๋ยวนี้นั่น อีหยังพ่นๆ เป็นตาย้านคัก ออกลูกเป็นงูน้อยเฮ็ดจั่งใดนี่แหม ข่อยก็จอดถืกหม่องคักเนาะ
เราก็มองไป เอ้า ไปก้มลงมาดูอีก
จักข่อยสิเลือกเบอร์ใดอะ อัน อ้าย เอาจั่งซี้ซะอ้าย คันเจ้าลงมาซอยข่อยได้นี่แหม ข่อยสิเลือกเจ้า เจ้าซอยข่อยได้ ข่อยขีดให้แหม ข่อยกาให้ เบอร์ 7 ว่าติ เจ้าเบิ่งอยู่ซื่อบ่ได้เด้ นี่แหม เบิ่งอยู่ซื่อๆอยู่แหม เห็นบ่นี่ คนเดือดร้อนนั่นแหม เจ้าเห็นบ่ ลงมาซอยข่อยก่อน จักหน่อยก็ยังดี ข่อยเห็นน้ำใจเจ้า ข่อยสิกาให้ เบอร์ 7 น่ะ พี่เปิด สวัสดีค่ะ เบิ่งลาวแหน่ ลาวเบิ่งอยู่ซื่อแหม
หาเสียงให้ด้วยนะ เบอร์ 7 นะนี่
เว้าก็ตาม่องๆอยู่ซื่อๆแหม ฮะ เลือกเลย บ่ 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 ข่อยเลาะไปเลาะมาอยู่นี่
อย่างน้อยๆแกก็มาคุ้ม
ถูกหยุมหัวจนหัวสิแปนเบิดแล้วแหม เบิ่งอยู่ซื่อๆอยู่เจ้าก็ได้
ก็ยังมองอยู่
อ้าย เอาอีหลี เอาอีหลีเด้อ เจ้าสิลงมาหรือบ่ลงมา คันบ่ลงมา ข่อยกาเบอร์ 1 เด้ มาทางพี้ก็ไปโปรโมทอัน สจ. ให้เขาเนาะ ชื่อหยังก็บ่ชื่อแหม ชื่อลาว ชื่อไปจั่งซี้เนาะ ข่อยย้ายเจ้าก่อนเด้อ ย้ายก่อน อย่าว่า เฮ้อ เจ้าคือบ่บอกข่อยแต่กี้แหม เผื่อข่อยสิเห็นเนาะ ตื่นเบิดแหม หน้าลาว ตาลาวพวกสิสิงข่อยแหม ข่อยย้านเบิด <laughs> พี่แชลม เห็นแต่เบอร์ เอา จั่งใดก็หันไปจั่งซี้ซะ เออ ข่อยบ่แม่นหัวคะแนนเจ้าเด้ อย่ามาตู่เด้อ ข่อยโปรโมทให้เจ้าหน่อยหนึ่ง